สมเด็จวัดระฆังครับ องค์สวยที่สุดในโลกครับ นี่สวยที่สุดในโลกครับ เส้นถูกพิมพ์นี่ดูให้ชัดครับ เส้นหวายผ่าซีกครับ นี่ชัดเจนตรงตำราท่านผู้ชม นี่ก่อนไปหน่อยกรอบตัดชิดไปท่านผู้ชม นี่มีมวลสารท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมชมนี่ เข่าซ้ายจะสูงกว่าเข่าขวา ฐานชั้นแรกทางซ้ายจะต่ำกว่าทางขวากลับกันท่านผู้ชม ฐานสิงห์เอียงไปซ้ายอย่างชัดเจน ฐานใหญ่จะยุบตรงกลางเล็กน้อย มีเดือยด้วยท่านผู้ชม สวยที่สุดในโลกท่านผู้ชม สาย Jamlong 062 636 3451 เสียเนื้อหนึบนุ่มท่านผู้ชม แข็ง ได้อายุท่านผู้ชม ถ่ายให้ท่านผู้ชม ถ่ายด้านข้าง ถ่ายได้อายุท่านผู้ชม แข็ง นี่ เอามาถ่ายให้ท่านผู้ชมชม สวยที่สุดในโลกนะครับ สาย Jamlong 062 636 3451 จบเพียงเท่านี้